คุณผู้ฟังคะลองคิดดูเล่นๆนะคะว่าจะเป็นยังไงถ้าอนาคตทั้งชีวิตของเราเนี่ยถูกตัดสินด้วยการสอบแค่ครั้งเดียว
ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะคะ มันคือความจริงของเด็กจีนเป็น สิบ สิบล้านคนเลย กับการสอบที่เรียกว่า Gaokao หรือ Gaokao
อ่า ใช่ครับ การสอบคัดเลือกระดับชาติที่แบบ โอ้โห โหดหินมาก
เขาต้องชุ่มอ่านหนังสือกันหนักมากนะคะ วันละ สิบห้า ชั่วโมงเลยก็มี เพื่อแย่งที่นั่งในมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ด ล้านที่นั่ง
ๆ ครับ ถือเป็นระบบจับคู่ทางการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกเลย
เริ่มจากความกดดันก่อนเลยค่ะ มันมหาศาลขนาดไหนคะ
ครับ คือชีวิตช่วงมปลายของเด็กจีนเนี่ย แทบจะทั้งหมดเลยนะ อุทิศให้กับการเตรียมสอบ Gaokao อย่างเดียว
จริงเหรอคะ ทั้งหมดเลย
ครับ ตารางเรียนนี่ โอ้โห เข้มข้นมาก ตื่นกันตั้งแต่เช้ามืดหกโมงเช้า เรียนเริ่มเจ็ดโมงครึ่ง ลากยาวไปถึงเกือบหกโมงเย็น
แล้วมีพักไหมคะ
มีพักทานข้าวพักงีบสั้นๆ ครับ แล้วก็เรียนด้วยตัวเองต่ออีก ยาวไปถึงห้าทุ่มครึ่งนู่นเลย
หุย หนักมาก
ครับ บางโรงเรียนนี่มีวันหยุดแค่ครึ่งวันอาทิตย์เองนะ หรือบางทีได้กลับบ้านเดือนละสองครั้งเท่านั้น
มีเคสตัวอย่างไหมคะ แบบที่พอจะเล่าให้เห็นภาพชัดขึ้น
มีครับ อย่างเคสของเหวินจุน เป็นนักเรียนประจำมาจากหมู่บ้านปังตงที่ยูนาน โรงเรียนอยู่ห่างบ้านตั้ง สาม ชั่วโมงแน่
โห ไกลเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ และกฎคือห้ามใช้มือถือเลยนะ ได้คุยกับพ่อแม่แค่ ห้า นาทีทุกวันอาทิตย์
ห้า นาที
ครับ พ่อเขาเปรียบเลยว่าเหมือนคุกสำหรับนักเรียน แถมยังนอนวันละ หก ชั่วโมงเอง
ฟังแล้วรู้สึกอึดอัดแทนเลยค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพจิตล่ะคะ เครียดขนาดนี้
แน่นอนครับ ส่งผลกระทบแน่ ๆ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยครูหูนานเลยนะ เขาพบว่าช่วง เก้า เดือนหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ย จาก Gaokao ไปเข้ามหาวิทยาลัย
ค่ะ ช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญเลย
ใช่ครับ มีนักศึกษาที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า หรือ depressive disorders เนี่ยถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่น้อยนะคะ
แล้วที่น่ากังวลกว่าคือกว่า หนึ่งใน สาม ของนักศึกษาที่เป็นโรคนี้เนี่ย อาการมันเริ่มครั้งแรกช่วงนี้แหละ ช่วงที่กดดันสุด
อืม มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างคะ พอจะบอกได้ไหม
ๆ ก็มีหลายอย่างครับ อย่างเช่น เพศหญิง หรือว่าเจอกับเหตุการณ์สะเทือนใจในชีวิต พ่อแม่หย่าร้างหรือเสียชีวิตอะไรแบบนั้น แต่ที่น่าห่วงจริง ๆ คือ อัตราการไปขอความช่วยเหลือมันต่ำมาก
ต่ำขนาดไหนคะ
แค่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองครับ น้อยมาก
โห น้อยจริง ๆ ค่ะ ทำให้เราต้องย้อนกลับไปดูเลยนะคะว่าไอ้เจ้า Gaokao เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มีที่มาที่ไปยังไงทำไมมันถึงสำคัญขนาดนี้
ครับ Gaokao เนี่ยคือการสอบคัดเลือกเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาตินะครับ เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นู่นเลย
โอ้ นานมากแล้วนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนประตูบานสำคัญเลย สู่อนาคต การงาน การเลื่อนชั้นทางสังคม คือตามทฤษฎีเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเป็นมาตรฐานกลาง ให้มันยุติธรรมกับทุกคน
แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะ
ก็ปฏิบัติมันก็ยังมีประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำอยู่ครับ โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรระหว่างเด็กในเมืองกับเด็กชนบท อันนี้ก็ยังเห็นชัด
แล้วตัวระบบการคัดเลือกมันเป็นยังไงคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
มีครับ มีการปฏิรูปสำคัญเลยจากระบบเดิมที่เรียกว่า ไอ เอ หรือ Immediate Acceptance
ไอ เอ คือยังไงนะคะ
คือเลือกที่เดียวเลย ถ้าคะแนนถึงก็ได้ไปเลย วัดดวงกันไป
อ๋อ แบบเลือกแล้วติดเลย
ใช่ครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นระบบ พี เอ หรือ Parallel Acceptance
พี เอ ต่างกันยังไงคะ
หลักการคือยื่นคะแนนได้หลายอันดับพร้อมกันเลย แล้วก็ให้ระบบคอมพิวเตอร์ช่วยหาคู่ที่ดีที่สุดให้ ช่วยลดความเสี่ยงที่แบบคนคะแนนสูงๆ จะพลาดไม่มีที่เรียนเพราะเลือกผิดคณะผิดมหาวิทยาลัย
อ๋อ เหมือนเปิดโอกาสให้มากขึ้น แต่ก็อาจจะซับซ้อนขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะทำให้การวางแผนหรือคาดการณ์คะแนนปลอดภัยเนี่ยยากขึ้นนิดหน่อยครับ
มีกรณีศึกษาให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ อย่างที่มณฑลเสฉวนที่บอกว่าเปลี่ยนไปใช้ พี เอ
มีครับ ที่เสฉวนตอนปี สองพันแปด-สองพันเก้า พอเปลี่ยนเป็น พี เอ ปุ๊บเนี่ย นักเรียนกล้ายื่นมหาวิทยาลัยดังๆ ในอันดับต้นๆ มากขึ้น เฉลี่ยแล้วยื่นเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด แห่ง
อืม แล้วผลเป็นไงคะ
การจับคู่โดยรวมมัน stable ขึ้นครับ หรือมั่นคงขึ้น
มั่นคงขึ้นหมายความว่ายังไงคะ
เอ่อ คือลดโอกาสที่แบบนักเรียน A ซึ่งจริงๆ ควรได้ที่ C แต่กลับไปได้ที่ B แล้วนักเรียน D ที่คะแนนน้อยกว่า A ดันได้ที่ C ไป อะไรแบบนี้ครับ ลดโอกาสการจับคู่ที่ไม่ลงตัวแบบนั้นลงไปได้ หกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ลดความไม่ยุติธรรมในการจับคู่ลง
ใช่ครับ แต่มันก็มีอีกด้านนะ คือโอกาสที่จะได้เข้าเรียนในตัวเลือกอันดับแรกสุดที่แบบใฝ่ฝันจริง ๆ เนี่ย มันกลับลดลง
ลดลงเยอะไหมคะ
ลดลงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ มันเป็น trade-off ที่น่าสนใจคือระบบใหม่มันช่วยลดการหลุด เพราะเลือกพลาดก็จริง แต่ก็ต้องแลกกับการที่โอกาสจะคว้าคะแนนในฝันอันดับหนึ่งมันยากขึ้น
เหมือนกับว่าความมั่นคงของระบบโดยรวมอาจจะไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสมหวังตามที่ตั้งใจเป๊ะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็จะมีการปฏิรูปอีกรอบแล้วนะครับ อีก แปด มณฑลจะใช้ระบบใหม่ รวมเป็น ยี่สิบเก้า มณฑลเลย
ๆ เปลี่ยนอะไรบ้างคะ รอบนี้
หลักๆ ก็โครงสร้างข้อสอบครับ วิชาหลักจีน คณิต ภาษาต่างประเทศยังเหมือนเดิม แต่จะให้เลือกสายวิทย์ หรือสายประวัติศาสตร์ แล้วก็เลือกวิชาอื่นๆ อีก สอง วิชา แล้วก็พวกมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างชิงหัว ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้เจียวทง ก็จะขยายการรับโดยเน้นไปที่สาขาพื้นฐานอย่างคณิต ฟิสิกส์ เคมี แล้วก็พวกสาขาเชิงกลยุทธ์เทคโนโลยีใหม่ๆ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวก เอ ไอ ความเป็นกลางทางคาร์บอน การกำกับดูแลดิจิทัลอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของจีนเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วย
โห มีการปรับตัวตลอดเลยนะคะ กลับมาที่เรื่องคะแนนหน่อยค่ะ ได้ยินมาว่าแค่คะแนนเดียวเนี่ย อันดับอาจจะต่างกันเป็นพันๆคนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะต่างกันถึง สองพัน อันดับทั่วประเทศเลยนะ
ไม่น่าเชื่อ
มันแสดงให้เห็นเลยว่าทุกคะแนนมันแบบสำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องนโยบายพิเศษอีกนะสำหรับชนกลุ่มน้อย
อ๋อ มีเรื่องนี้ด้วยเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ครับ อย่างเพื่อนของเหวนจูนที่เล่าไปตอนต้น ชื่อแฮปปี้เขาเป็นชาวเหมียว ได้คะแนนบวกเพิ่มไปเลย สิบ คะแนน
บวกให้ฟรีๆเลยเหรอคะ
ใช่ครับทำให้คะแนนเขาตามหลังเหวนจุนแค่ สิบเอ็ด คะแนน ทั้งที่จริง ๆ อันดับห่างกันเป็นหมื่นเลยนะ
โห แล้วเจ้าตัวเขารู้สึกยังไงคะ
ตัวแฮปปี้เองก็ยอมรับนะว่าจริง ๆ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบอะไรขนาดนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเอ่ออาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่
อืม จุดนี้ก็น่าคิดนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นข้อถกเถียงเรื่องความเท่าเทียมขึ้นมาว่า นโยบายแบบนี้มันช่วยลดช่องว่างได้จริงไหม หรือกลับไปสร้างความรู้สึกไม่เป็นธรรมอีกแบบแทน
ครับ มันเป็นความขัดแย้งในใจที่น่าสนใจนะ คือถึงแม้ระบบคะแนนเดียวเพียวๆเนี่ย จะโดนวิจารณ์เยอะเรื่องแรงกดดัน เรื่องมองข้ามความสามารถด้านอื่นๆ
ค่ะ
แต่ในมุมของนักเรียนบางคน อย่างลูเซียที่เราเห็นใน YouTube เขากลับมองว่า Gaokao เนี่ย มันให้โอกาสที่เท่าเทียมกับทุกคนนะ โดยเฉพาะคนจากครอบครัวธรรมดา หรืออาจจะด้อยโอกาสหน่อย ให้ได้เข้าถึงการศึกษาดีๆ เปลี่ยนชีวิตได้
อ๋อ เขามองว่าถ้าเทียบกับระบบอื่นที่อาจจะใช้เส้นสายหรือใช้เงินเข้ามาช่วยได้ ระบบนี้มันยุติธรรมกว่าในแง่นั้น
ใช่ครับ เขามองแบบนั้นเลย
เป็นมุมมองที่ทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่าในความโหด ความกดดันของมันเนี่ย ก็อาจจะมีความแฟร์ในแบบของมันซ่อนอยู่เหมือนกัน
ครับ
ถ้ามองภาพรวมข้อดีของระบบนี้ อย่างเรื่องค่าเล่าเรียนที่จีนถูกมาก ไม่ต้องมีหนี้การศึกษาเหมือนหลาย ๆ ประเทศ อันนี้ก็ดีนะคะ
ใช่ครับ ถูกมากจริง ไม่ถึง พัน ยู เอส ดี ต่อปีด้วยซ้ำ
แล้วก็อาจจะลดปัญหาดราม่าในโรงเรียน เพราะทุกคนมุ่งแต่จะเรียนอย่างเดียว
อันนี้ก็อาจจะใช่ครับ แต่ข้อเสียก็มีนะ อย่างเรื่องทักษะการคิดวิเคราะห์ ที่อาจจะไม่ได้ถูกส่งเสริมเท่าที่ควร เพราะเน้นท่องจำเพื่อสอบเป็นหลัก
ค่ะ แล้วก็เรื่องการเลือกคณะที่บางทีเด็กเลือกตามความนิยม หรือตามที่พ่อแม่บอกมากกว่าจะเลือกเพราะชอบจริง
ใช่ครับ แล้วก็แรงกดดันมหาศาลจากการเปรียบเทียบคะแนน การจัดอันดับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่
ๆ สรุปแล้ว Gaokao ก็เป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะคะ
ครับ เป็นบททดสอบที่โหดหินมากจริง ๆ ที่หล่อหลอมและก็กำหนดชีวิตเด็กจีน มันสร้างทั้งแรงกดดัน ปัญหาสุขภาพจิต แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นโอกาสให้คนได้ไต่เต้าทางสังคมจริง
ระบบก็มีการปรับปรุงพยายามปฏิรูปให้มันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ยังมีความท้าทายเรื่องความเหลื่อมล้ำอยู่ดี
ๆ ใช่ครับ แล้วก็คำถามสำคัญเลยว่า สุดท้ายแล้วการศึกษาที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่
นั่นสิคะ คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะชวนคุณผู้ฟังคิดต่อก็คือ ระบบการคัดเลือกที่มันเข้มข้น แล้วก็พึ่งพาคะแนนสอบเป็นหลักขนาดนี้เนี่ย มันเป็นหนทางที่ดีที่สุดจริง ๆ หรือเปล่า ในการจะเฟ้นหาหรือพัฒนาศักยภาพที่แท้จริงของคนรุ่นใหม่
ครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมีมิติความสามารถอื่น ๆ อีก ที่สังคมกำลังมองข้ามไปในการแข่งขันอันดุเดือดครั้งใหญ่นี้